สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อของคนแอบชอบนะคะ คลิปนี้มีคนขอมานะคะ แล้วนุ่นก็จะเลยจัดทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆและลูกดวงทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะคะ ถึงได้มาเห็นคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ นุ่นจะเป็นตัวแทนของคนแอบชอบทุกคนนะคะ ในการเปิดไพ่ไขปัญหาให้คุณณวันนี้นะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์นุ่นมาหรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ลักษณะของคนที่คุณแอบชอบอยู่ณตอนนี้นะคะ นุ่นขอดูลักษณะของเขาหน่อยนะคะ เพื่อจะเช็คว่าคลิปนี้มีพลังงานดึงดูดคุณไหมนะคะ สี่ถ้วย เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ย ไม่เคยจะหันมาสนใจคุณหรือว่าไม่ค่อยให้ความสนใจกับคุณนะคะ เป็นคนที่มักจะมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ แล้วก็เวลาเขาชอบอะไรนะคะ หรือสนใจอะไร เขามักจะสนใจสิ่งนั้นนะคะโดยไม่ได้มองคนอื่น ไม่ได้มองสิ่งอื่นนะคะ รวมถึงไม่ได้มองเห็นคุณด้วยนะคะ คนคนนี้เนี่ยมีความเศร้านะคะ หรือมีความหลังอะไรส่วนตัวของเขานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยจบเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ หรือเพิ่งเลิกรากับใครมาก็ได้นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีความเป็นควีนนะคะ เป็นคนที่หน้าตาโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีคนรู้จักเยอะนะคะ ดวงตาของเขาเนี่ยจะเป็นดวงตาที่ใครเห็นแล้วมักจะหลงไหลนะคะ ชื่นชอบนะคะ มีเสน่ห์มากๆคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตในระดับหนึ่งด้วยนะคะ เป็นคนจิตใจดีอะค่ะ เขาจะเป็นคนที่ชอบยิ้มแย้มนะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะ ราศีกรกฎมีนพิจิกนะคะ เนาะใช่ไหมธาตุน้ำประมาณนี้นะคะ เขาเองเป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะ สี่เหรียญแต่ก็เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะเปิดใจรับ ใครเข้าไปในชีวิตยากนะคะหรือไม่ค่อยจะฟังใครนะคะมีความดื้อมีความเอาแต่ใจนะบางคนเนี่ยเป็นคนขี้งกเป็นคนประหยัดนะคะเป็นคนที่ชอบเก็บเงินนะคะแล้วก็ชอบหาเงินเยอะๆด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่ ทำงานใน ส่วนของหมอพยาบาลนะคะหรืองานเกี่ยวกับข้าราชการนะคะ หรือธุรกิจอะไรที่มันต้องแบบเป็นธุรกิจที่ทำส่วนตัวได้นะคะ นุ่นขออีกใบหนึ่ง ห้าไม้เท้าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบในการต่อสู้ไม่ยอมแพ้นะคะแล้วก็เต็มที่กับทุกการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนนะคะและก็เป็นคนที่ไม่ค่อยให้ใครก้าวเข้าไปในชีวิตเขามากเท่าไหร่นะคะอาจจะมีพื้นที่ส่วนตัวของเขามีโลกของเขานะคะไม่ชอบให้ใครเข้าไปยุ่งยาก วุ่นวายถ้าเขาไม่อนุญาตนะ ก็จะประมาณนี้นะคะนิสัย ของคนที่คุณแอบชอบอยู่ถ้าตรงนะคะก็มีแนวโน้มว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันหน่อยแล้วกันเนาะว่าแล้วเรื่องราวนะคะของคุณกับเขาเนี่ย คนที่คุณแอบชอบเนี่ยมันดำเนินมายังไงนะคะมันเป็นยังไงบ้างนะคะ Princess of Cup คุณเองเนี่ยเหมือนกับทำได้แค่เฝ้ามองเนาะ คุณรักเขาคุณชอบเขาคุณรักเขาชอบเขามากๆคนคนนี้มีพลังงานของการเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะเหมือนคุณพยายามที่จะให้เขาเห็นพยายามที่จะใส่ใจเขาพยายามที่จะมอบความรักให้เขาหรือให้สิ่งดีๆให้เขานะคะ แต่เหมือนคุณเองก็ยังไม่ได้เต็มไม่กล้าแสดงออกมากนะคะอาจจะแบบทำได้แค่แบบ แสดงออกนะคะแล้วก็เก็บอาการนะ อาจจะเคยซื้อของขวัญให้ของขวัญหรือ อาจจะเป็นแบบคนที่คอยให้คำแนะนำปรึกษาเขาก็ได้นะคะ Chariot ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีความแตกต่างกันเยอะนะคะอาจจะเรื่องของระยะทางนะคะสังคมวัฒนธรรมอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะหรือความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณกับเขาเนี่ยหกถ้วยเวลาเจอกันหรือเห็นกันเนี่ยมันรู้สึกเหมือนคุ้นเคยกันมาก่อนอ่ะคุณรู้สึกว่าคนนี้ทำไมรู้สึกคุ้นๆกันหรือคุณอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนรู้จักกันมานานแล้วนะคะบางคนเป็นแฟนเก่ากันก็ได้นะคะหรือถ้าไม่ใช่แฟนเก่าเนี่ยคุณอาจจะชอบเขามานานแล้วนะคะแล้วเห็นเขามาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยนะคะ หรืออีกกรณีนึงเนี่ยคุณอาจจะมีความคิดว่าคนนี้ เป็นเนื้อคู่คุณหรือเปล่าคุณรู้สึกถูกชะตาคุณรู้สึกแบบเหมือนโดนต้องมนอ่ะเหมือนคุ้นเคยกันมาก่อนนะคะ คุณรู้สึกแบบนั้นเลยนะทันทีที่เห็นเขาอะค่ะ Hermit แต่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไปไหนไม่ไกลนะมันเหมือนมันด้ำอยู่กับที่เพราะอะไร เพราะว่าคุณเองเนี่ย รู้สึกว่าเขาเองอ่ะมีพื้นที่ส่วนตัวแล้วคุณเองก็ไม่กล้าเข้าไปมากอะค่ะกลัวเขาโกรธกลัวเขาหายไปนะคะแล้วคุณเองก็เป็นคนที่เงียบๆด้วยหรือว่าเข้าหาใครไม่ค่อยจะเป็นอ่ะคุณอาจจะใช้ความใจดีนะคะแต่มันเป็นความใจดีที่เหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องมากกว่าจนบางทีเขาก็ไม่รู้อะว่าคุณคิดกับเขา ในรูปแบบของคนรักอะค่ะแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะรู้ไหมนะว่าคุณชอบเขาเขาจะรับความรู้สึกของคุณไหมจริงๆต่างคนต่างเป็นคนที่แบบเข้าหาคนไม่เป็นทั้งคู่อ่ะคุณจะไม่กล้าเข้าไปใกล้มากเกินไปนะคะจนทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเลยยังไม่ได้พัฒนาไปไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขารู้ไหมคะว่าคุณชอบเขานะคะ เขารู้ไหมว่าคุณชอบเขา10 ดาบ เดี๋ยวนุ่นขอเปิดไพ่ขยายก่อนนะเพราะว่ายังไม่แน่ใจ แฮงแมน มันเป็นความเศร้ามันเป็นความเครียดมันเป็นความกังวลใจเนาะ Temperance มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ The Sun เรารู้สึกว่าตอนแรกเขาอาจจะไม่รู้หรือเคยรู้แต่ว่าเขาอาจจะเข้าใจว่าคุณเลิกชอบเขาไปแล้วหรือคุณอาจจะสนใจคนอื่นไปแล้วนะคะในกรณีนี้ในกรณีแรกคุณอาจจะชอบคนอื่นไปแล้วก็ได้เขาคิดแบบนั้นหรือตอนแรกเขาไม่รู้นะคะเขาเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าคุณชอบนะคะซึ่งแบบเหมือนแบบตอนแรกเขาอาจจะยังไม่ได้สนใจคุณหรือมองไม่เห็นคุณด้วยซ้ำแต่หลังๆเนี่ยมันเริ่มมีการแบบ ได้รู้จักกันมากขึ้นหรือมันมีอะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เขาค่อยๆเห็นคุณในสายตาค่ะแล้วค่อยๆมาคนคนนี้ก็มีตัวตนนะทั้งที่ก่อนหน้านี้คืออาจจะไม่เคยเห็นคุณมีตัวตนเลยก็ได้นะคะแต่มันเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยเสียใจในความรักหรือตอนนั้นกำลังอกหักอยู่กำลังเยียวยาตัวเองอยู่นะคะซึ่งตอนนี้มันเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะเพราะว่าเขาเริ่มจะมองเห็นแล้วนะคะแล้วรู้แล้วเขาจะทำอย่างไรนะคะ3ถ้วย ก็อาจจะเรียนรู้คุณนะคะไปในรูปแบบเพื่อนพี่น้องก่อนนะคะทำความรู้จักกันก่อนนะคะให้แบบเข้าไปในสังคมเดียวกันให้ได้ก่อนนะคะ The Fool เขาก็เปิดรับความสัมพันธ์นี้นะเขาอาจจะเปิดโอกาสให้คุณแต่เป็นโอกาสที่แบบยังไม่ได้ผูกมัดยังไม่ได้คิดถึงวันข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงจะต้องพัฒนาไหมเขาไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะคะ The Moon เพราะอะไร เพราะเขาเป็นคนไว้ใจคนยาก อย่างที่บอกว่าการที่จะเข้าไปในชีวิตเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความตั้งการ์ดของเขาแหละ เขาก็เลยจะไม่ได้รีบร้อนกับความสัมพันธ์นี้นะคะ สองถ้วยแต่ พอนานๆไปเนี่ยพอเริ่มเรียนรู้กันไปเนี่ยเขาเองก็มีโอกาสที่จะตกหลุมรักคุณนะ ถามว่ามันเป็นความรักได้ไหมในอนาคตเป็นความรักได้ค่ะ แต่เขาเนี่ยต้องอยู่ที่ว่าเขาจะกล้ายอมรับความจริงไหมว่าเขารักคุณเพราะไพ่ค่อนข้างโดดเด่นว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีการเริ่มต้นนะคะเขารู้ถ้าเขารู้เนี่ยมันจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์แม้เขาจะคิดมากแม้เขาจะกังวลใจอะแต่สุดท้ายเขาก็เผลอตกหลุมรักคุณเนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าความรักครั้งนี้ของคุณกับเขาเนี่ยจะสมหวังไหมคะ ความรักของคุณกับเขาครั้งนี้จะสมหวังไหม สามดาบ มันมีอุปสรรคมีปัญหานะคะเกี่ยวกับบุคคลที่3หรือคนรอบๆตัวนะคะ สองเหรียญแต่มันก็ตัดกันไม่ขาดนะคะมีการวนๆไปวนๆมาในความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าคุณกับเขาเคยมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มีบุคคลที่3นะคะอาจจะไม่ได้เป็นรักสามเศร้าอย่างเดียวนะอาจจะเป็นบุคคลรอบข้างก็ได้แล้วเคยหยุดความสัมพันธ์หรือห่างหายกันไปนะคะจะมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่หรือพูดจากันใหม่นะคะ เคลียร์ใจกันใหม่เนาะ The Empress เพราะอะไร เพราะวันนั้นน่ะที่เขาตัดสินใจยังไม่ได้ตอบรับความสัมพันธ์จากคุณนะคะ หรือมีการห่างกันเนี่ย คุณยังไม่ได้เป็น The Empress อะตอนนี้คุณกลายเป็น The Empress แล้วอะกลายเป็นคนที่เลอค่า เป็นคนที่ดูมีคุณค่านะคะ ดูสวยดูหล่อดูแพงนะคะ ดูแบบ มีอะไรน่าค้นหาค่ะ แล้วคุณก็ดูแบบ เหมือนแบบเป็นคนที่ ดูมีพร้อมทุกอย่างแล้วอะค่ะ เราก็เป็นคนที่แบบสดใสนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะแบบ ช่วยเหลือคนอื่นด้วยอะแล้วในเขาคุณอะเป็นคนที่รักตัวเองแล้วอะแล้วคุณใช้ความรักตัวเองของคุณเนี่ยไป สร้างความรักให้คนอื่นได้ด้วยอะ ก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ในอนาคตเนาะใน1ปีแล้วกันเนาะนุ่นจะไม่ให้ยาวไปมากกว่านี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอีก1ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร สามถ้วยอาจจะมีการเฉลิมฉลองนะคะมีการได้เรียนรู้กันมากขึ้นนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะคะ Temperance The Sun ค่อนข้างที่จะดีนะจากคนที่แบบเป็นคนเรียนรู้เป็นเพื่อนพี่น้องเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะก็ได้นะคะ Princess of Swords นะคะอาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นหรืออะไรที่คุณรอคอยนะคะข่าวดีที่คุณรอคอยเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะได้เรียนรู้หรือได้ข่าวนะคะหรือได้สถานะที่ชัดเจนขึ้นในอีก1ปีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่นางฟ้านะคะสรุปเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะของคนแอบชอบกันนะคะ นุ่นจะมาอัปเดตเป็น EP เรื่อยๆดีกว่าเนาะทำเป็นคลิป random แบบเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็น EP 1แล้วกันเนาะเผื่อที่คุณจะได้แบบมีดูมาดู EP 2 EP 3 ต่อไปเรื่อยๆนะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ คุณน่ะก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความเชื่อว่า แรงดึงกดเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดอะค่ะคุณรู้สึกว่าคุณทำแบบไหน คุณก็จะได้แบบนั้น คุณจะได้คนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่งมันเป็นความคิดที่ถูกนะคะ อธิษฐานนะคะ หรือทำสิ่งดีๆ หรือทำแบบ ให้คุณรู้สึกแบบมันมีความสุขแล้วรู้สึกดีอะคุณจะดึงสิ่งเหล่านั้นนะเข้ามาในชีวิตนะคะ Forgiving and learning นะคะ มองที่ปัจจุบันนะคะ อดีตช่างมัน ไม่ว่าเขาจะเคยทำให้คุณเสียใจหรือคุณมีอดีตอะไรก็ตามเนี่ย ให้มองที่ปัจจุบันนะคะ Healing Family Issue นะคะ ปล่อยให้เรื่องราวของ ความรักเนี่ยที่คุณเคยมีปัญหาหรือถ้าคุณเคยมีปัญหากับคนในครอบครัวเนี่ยเคลียร์ใจกันนะคะให้อภัยเนาะกลับมาคืนดีกันนะคะหรือว่าถ้าคุณมองเรื่องของครอบครัวในแง่ลบเนี่ยลองปรับความเข้าใจกันนะคะ เคลียร์ปัญหานะคะอาจจะต้องไปขอขมาพ่อแม่นะคะถ้าคนแบบว่าเคยทะเลาะกับพ่อแม่เนาะเหมือนกับคุณจะต้องไปคุยกับคนในครอบครัวคุณนะคะเคลียร์ปัญหาของคนในครอบครัวเนาะ Give your relationship a chance นะคะคุณอาจจะมีการเปลี่ยนความสัมพันธ์กันนะคะในอนาคตนะคุณอาจจะเคยเป็นเพื่อนที่ทำงานนะคะคนรู้จักกันหรือทำงานร่วมกันเนี่ยลองเปิดใจคุยกันนะคะมันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปนะคะ ขออีก2ใบแล้วกันเนาะ Past Life Relationship นะคะคุณนะกับเขาเนี่ยอาจจะมีความรู้จักคุ้นเคยกันมาก่อนนะคะหรือใครที่ทะเลาะกันเลิกรากันไปห่างกันไปเนี่ยมีโอกาสที่จะ return แน่นอนนะคะหรือคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่กันสูงเหมือนมีความคุ้นเคยกันเนาะ Playful Mate นะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีความแบบ กระชับความสัมพันธ์มากขึ้นมีความหวานมากขึ้นโรแมนติกมากขึ้นนะคะเหมือนมีความแบบกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนึงอะเหมือนตอนแบบว่าเราแบบ14อีกครั้งก็ได้นะคะมันจะมีความน่ารักนะคะทั้งที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะตึงๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความนะคะที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณคืออะไร เป็นไปไม่ได้ ทำไมล่ะ ฉันมีความสุขมาก แล้วก็ รักแรกพบนะคะเขาอยากจะบอกคุณว่าตอนแรกที่เจอกันนะคุณเป็นรักแรกพบของเขาเลยแต่เขารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อะแต่พอรู้จักกันไปรู้จักกันมาเขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากอะในการที่ได้เจอคุณนะคะมันเลยกลายเป็นความรักอะค่ะเขาก็เลยแบบ ถามใจตัวเองอีกครั้งเนาะก็เลยตัดสินใจนะคะ ได้ให้โอกาสตัวเขาเองแล้วก็ให้โอกาสตัวคุณด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องนะคะเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขานะคะ ครอบครัวนะคะคุณอาจจะเป็นมีครอบครัวที่รู้จักกันนะคะหรือมีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ สีส้มมีสีส้มอะไรที่แบบดึงดูดซึ่งกันและกันไหมหรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสีส้มนะคะ โลกออนไลน์อาจจะเป็นการแอบส่องแอบสืบแอบดูกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะคะเดี๋ยวนุ่นขออีกหนึ่งใบบ้านมีความฝันที่จะมีบ้านสร้างบ้านด้วยกันก็ได้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับแรนดอมของคนแอบรักก็ขอให้คนที่คุณแอบรักนะคะหันมามองเห็นความรักของคุณและขอให้คุณสมหวังในความรักกับเขาคนนี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะวันนี้นุ่นไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย